ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าปเสนทิโกศลและชาวพระนคร ได้แข่งขันถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ อันมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ซึ่งต่างฝ่ายก็จะเอาชนะกันให้ได้โดยผลัดกันเป็นเจ้าภาพ ถึงวาระที่ 6 พระราชาทอดพระเนตรเห็นทานของชาวพระนครแล้วถึงกับบรรทมไม่หลับ พระนางมัลลิกาจึงถามเมื่อทราบเรื่องราวทั้งหมด จึงจัดมหาทาน ซึ่งไม่มีใครสามารถจะทำได้ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว โดยมีทรัพย์ 14 โกฏิ เศวตฉัตร 1 บัลลังก์ 1 เชิงบาตร 1 ตั่งเช็ดเท้า 1 สตรีบดของหอม 500 นาง ช้าง 500 เชือก อันเป็นของที่ประมาณค่ามิได้ ถวายแด่พระบรมศาสดา มหาทานในครั้งนี้เรียกว่าอสทิสทาน ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จะมีเพียงครั้งเดียว